สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Marketing การไอเดียมันๆทางการตลาดนะครับ ถ้าผมพูดถึงย่านหนึ่งของกรุงเทพที่ชื่อว่าสามแพร่งนะครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องของอาหารนะฮะที่มี การจำหน่ายอาหารจำนวนมากนะครับ มีร้านค้าต่างๆ มากมาย อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับก็คือการที่มีการรักษาเอกลักษณ์นะครับสถาปัตยกรรมโบราณนะครับ ซึ่งก็หาดูที่ไหนได้ยากในกรุงเทพแล้วนะครับ แต่ช่วงหลังก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้ผิดแปลกไปจากเดิมนะครับ สิ่งนี้เองก็เป็นคำถามเช่นเดียวกันครับว่า ในอนาคตเราจะมีวิธีการพัฒนาสามแพร่งนะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวร่วมสมัยยังไงบ้าง วันนี้นะครับอยู่กับกูรูด้านการตลาดอาจารย์ปีเตอร์การสวัสดีครับ
ครับ สามแพร่งเนี่ยผมตั้งได้ทำนะฮะได้จัดโครงการนี้ตั้งแต่สมัยที่ผมเป็น
ครับ
อนุกรรมการนะครับในหน่วยส่วนการรักษานะครับงานสถาปัตยกรรมของสมาคมสถาปนิกสยาม
ครับ
และตอนนั้นเป็นเรื่องจุดประกายที่สำคัญมากเลยเพราะว่าจะมีช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังหมดสัญญา
อืม
นะฮะที่ทรัพย์สินมีต่อพวกผู้เช่าทั้งหมดนะและต้องก็มีการดีเบตกันว่าจะมีการเอาสัญญาคืนหรือเปล่าหรือการเอาคนออกหรือเปล่า
ครับ อืม
ปรากฏว่าทางทรัพย์สินเขาไม่มีนโยบายตรงนี้
อืมอืม
และสามแพร่งจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นที่ที่จะไม่มีวันเป็นเปลี่ยนไปจากตรงนี้ได้
อืม
สาเหตุง่ายๆเพราะเจ้าของที่ไม่ใช่เอกชน
ครับ เพราะว่าเป็นของ
สำนักงานทรัพย์สิน
สำนักงานทรัพย์สินอยู่แถวๆไหนอาจารย์บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยตอนนี้
นะครับ รู้จักคลองหลอดไหม
รู้จัก
รู้จักหลังกทมไหม
รู้จักฮะ
นั่นแหละจากกทมเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
อยู่แถวกระทรวงมหาดไทย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรอร่อยๆเยอะแยะเลยนะครับ
อืมอืมอืม
และทีนี้คน เรื่องนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ครับ
คือรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครในส่วนที่ดูแลเรื่องวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
โอ้ต้องต้อนรับนะครับรองผู้ว่ากทมนะครับอมรนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งนะท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ท่านรองดูหล่อขึ้นนะครับจากอาทิตย์แล้ว
ขอบพระคุณครับแม่หล่อมากเลย ได้น้ำไปแก้วก็หล่อ
ท่านรองฮะที่เราพูดคุยกันถึงย่านสามแพร่งเนี่ยฮะช่วงหลังๆทางกทมมีบทบาทเข้าไป ดูเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรต่างๆเนี่ย
คือต้องขออนุญาตเรียนเนี่ยสามแพร่งอย่างที่อาจารย์วิทยการพูดเนี่ยถูกเลย
ครับ
การเปลี่ยนแปลงที่ช้าแล้วก็สามารถยืนความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสามแพร่งไว้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าของที่ดินเนี่ย
อืม
เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับไม่มีวัตถุประสงค์ในการขายที่ไม่ว่าจะเสนอซื้อกันเท่าไหร่เนี่ยท่านก็ไม่มีนโยบายที่จะขายเพราะฉะนั้นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการพัฒนามา60
อืม
ปีแล้ว
ครับ
ก็ยังคง ความเป็นเอกลักษณ์นะมีถ้าท่านเข้าไปเดินเนี่ยวันนี้ไป edit ภาพก็จะเห็นนะ
อืม
อาคารเหมือนเดิมเลยอาคาร2ชั้นนะครับแล้วก็ให้สีเหมือนเดิม
อืม อืม
เป็นชิโนโปรตุเกส
มีกลุ่มเป็นชิโนโปรตุเกสมีกลุ่มคนให้สีเหลืองสีน้ำตาลนะครับ
อืม
อืม
แล้วมีเขียวแซมนิดหน่อยสวยงามมากมีพื้นที่ตรงกลางเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะซึ่งเมื่อก่อนก็มีสวนเดี๋ยวนี้ก็ไปทำสนามบาสบ้างไป
อืม
ครับ
เป็นมีคลินิกเล็กๆของกาชาดสภากาชาดอยู่ตั้งอยู่ที่นั่นนะซึ่งบรรยากาศทั้งหมดตรงนี้เป็นเรื่องที่ความร่วมมือของชุมชนเป็นหลัก
อืม อืม ครับ
นะเป็นหลักเลยคือกรุงเทพมหานครทำได้อย่างเดียวก็คืออย่าเอาสายไฟไปพาดเขาอย่าเอาอะไรไปขวางเขาอย่าไปปิดถนนเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลรักษาความสะอาดในเรื่องของ
อืม อืม
infrastructure ให้เป็นอย่างดีนะครับส่วนตัวอาคารเองเนี่ยชุมชนเขาเองเขาช่วยรักษามากอย่างวันนี้เข้าไปจะพบเลยว่าเขาเพิ่งทาสีเสร็จใหม่สวยมากๆนะสวยมากๆแวะไปทานอาหารอย่างที่อาจารย์วิทยาการพูด
อืม สวยมากๆเลยฮะ
สีก็ได้รับการบริจาคมานะครับเพราะฉะนั้นชุมชนเนี่ยเขาก็พยายามจะรักษาอยู่เพียงแต่ว่าการต่อยอดของมันหรือการช่วยในเรื่องสำคัญที่สุดคือการบูรณาการ
อืม ครับ
นะดึงเอาเรื่องราวต่างๆคือต่างๆเนี่ยคนเขาก็อยากจะอยู่ที่นั่น
อืม
คนเขารักที่นั่นเขาไม่อยากจะไปไหนหรอกครับแต่ทีนี้จะต่อยอดให้เป็นเรื่องเป็นราวให้มันสำคัญยังไง
อืม
ถ้าเกิดเราบอกว่าสามแพร่งอยู่แค่แพร่งภูธรแพร่งนาราและแพร่งสรรพศาสตร์แค่นั้น
ครับ
ผมตอบว่าไม่ใช่
อืม
นะครับสามแพร่งเนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ติดกับคลองหลอด
อืม
เพราะฉะนั้นวิถีชุมชนทั้งหมดของคลองหลอดเปล่า
อืม
โดยเฉพาะวันนี้คลองหลอดเนี่ยท่านรองเนี่ยได้มีการปรับปรุงใช้งบประมาณไปหลายร้อยล้านบาทมากนะจนกระทั่งคลองหลอดเนี่ยเป็นวิถีชีวิตแล้วน้ำไม่เน่าแล้ว
อืม ครับ
ถ้าเราคิดอย่างนั้น
อืม
ถามว่าไอ้นี่จะเป็นเวนิสตะวันออกเปล่า ใช่ไหมครับ
จะเป็นไปได้ไหม
คลองอยู่ตรงนั้นไปทั้งหมดนะครับถ้าเรามองว่าสามแพร่งแค่ภูธรสรรพศาสตร์และนาราแค่นั้นน่ะยื่นไปนิดนึงมันคือตลาดดอกไม้เปล่า
อืมอืม อ่าอ่า อืมอืม
นะครับมันคือสนามหลวงหรือเปล่า
ครับ
มันคือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเปล่าและถ้าเกิดเราใช้มันอยู่ที่นี้นะมันจะต้องเป็นการบูรณาการกันหลายฝ่ายไม่ใช่เฉพาะพื้นที่แค่สามแพร่งเท่านั้น
อืม อืม
นะครับแล้วเราจะ enhance มันขึ้นมาไงนี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์อื่นๆที่มีความดีที่อยู่ภายในนั้นอีกเยอะแยะเลยนะครับ
อืม
ทีนี้ท่านรองมีแนวนโยบายในการบูรณาการส่วนอื่นๆเข้ามาทำให้นะครับถ้าถามว่าจริงๆแล้วสามแพร่งคืออะไรถ้าตัดเรื่องคลองหลอดชัดๆออกมานะ
ครับ อืม
เราบอกได้ว่าเกือบจะเป็นชายหาดของเกาะรัตนโกสินทร์
อืม
เวลาอาจารย์พูดถึงเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย
ครับ
พื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับแล้วก็ถูกระบุไว้ในผังเมืองเป็นเขตอนุรักษ์
อืม อืม
วัฒนธรรมโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในการสิ่งก่อสร้างใหม่ๆที่อยู่บนพื้นที่นี้เนี่ยถ้าเป็นอาคารสูงเราจะไม่ได้รับการ
อืม
ครับผม
อนุญาต
อืม
วันนี้ก็มีเรื่องเดียวคือบูรณะ
อืม
ฟื้นฟูความเป็นไทย ความเป็นพื้นที่อัตลักษณ์ของพื้นที่กลับคืนมาให้เร็วที่สุด
อืม
ผลงานล่าสุดก็คือเป็นผลงานของทางกรุงเทพมหานครคือท่านรองผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านก็ได้ไปเจรจากับประชาชนที่อยู่ริมคลองหลอดที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
อืม
ที่เป็นในส่วนที่ทำให้เกิดความ อะไรนะเราพูดว่าเป็นสิ่งที่ไม่สวยงาม
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นระเบียบ
อืม
นะรวมทั้งสร้างปัญหาในการอยู่ของชุมชนต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าทางชุมชนตอบรับดีมากๆ
ครับ อืม
อืม
แล้วร่วมมือกันอย่างดีมากๆทั้งหมดมีวันหนึ่งก็คือร่วมกันรักษาความสะอาด
อืม อืม
วันนี้เนี่ยขนขยะออกหมดกทมมีหน้าที่เตรียมอุปกรณ์ไปขนขยะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไปประชาชนมาช่วยกันล้างพื้นที่ต่างๆนะ
อืม อืม
จนวันนี้คลองหลอดจะบอกได้เลยว่าถนนริมคลองหลอดสวยมากๆสวย
อืม
อืม
มากๆแล้วก็พร้อมที่จะให้กรุงเทพมหานครและชุมชนร่วมกันเข้าไปเนี่ยจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคลองหลอดให้ยั่งยืนต่อไป อย่างที่อาจารย์พูดถึงคือเวนิสนี่อยู่ในใจเลยนะครับท่านอัศวินขวัญเมืองเนี่ยท่านรองผู้ว่าพลตำรวจเอกอัศวินท่านก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปลอยเรือในคลองหลอดซึ่งเมื่อก่อนนี้ถ้าใครพูดเรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องตลกเลยเพราะว่าริมตลิ่งเหม็นมากๆมี
ครับ อ่า อ่า
ใช่
ปัญหามากๆเรื่องความปลอดภัยก็มีปัญหามากๆวันนี้ไม่มีเลยครับเดินผ่านไปเดี๋ยวไป
ขยะก็เยอะ
edit ภาพเลยครับสวยงามมากแล้วก็พร้อมที่จะจัดกิจกรรมเข้าไปร่วม ซึ่ง สัญญาว่าจะได้เห็นในเร็วๆนี้เรา
อืม
จะมีกิจกรรมที่คลองหลอดตอนนี้กำลังคัดเลือกกันอยู่นะครับมีผู้ให้ความสนใจเข้ามาเยอะมากๆคือ
อืม
สถาบันการศึกษาเองก็อยากจะเข้ามากิจกรรมร่วมกรุงเทพมหานครเองก็จะจัดเรื่องกิจกรรมให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมกรุงเทพ
อ่า
นะเข้าไปอยู่ตรงนั้นเช่นมีการประกวดเรือมีการประกวดลอยเรือร้องเพลงฉ่อยต่างๆนะซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมการคืน
ครับ อืม
ความเป็นเมืองให้กับเมืองจริงๆเลย
ครับ
นะ
ถ้าเราเทียบแล้วนะครับสามแพร่งคืออะไร
อืม
พวก คุณปิ๊กคุณรู้จักสยามสแควร์ไหม
เซมสแควร์รู้จักฮะ
นะฉะนั้นสามแพร่งคืออะไรคือสยามสแควร์ณยุครัชกาลที่5
อืม
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้น fact ก็คือว่า ถ้าเราพูดคำนี้ชัดๆก็ง่าย
ครับ
นะครับสยามสแควร์ก๊อปปี้สามแพร่ง
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแนววิถีตรงนั้นน่ะฉะนั้นทำไมเราไม่ไปหาต้นตอของคำว่าสยามสแควร์ที่สามแพร่งล่ะ
อืม อืม อืมก็เท่ากับว่าสามแพร่งเป็นสยามสแควร์รุ่นอาจารย์แต่พอตอนนี้สยามที่อยู่นี้เป็นสยามรุ่นผม
รุ่นคุณปู่
รุ่นท่านร้องรุ่นท่านร้องรุ่นท่านร้อง
ต้องรุ่นคุณพ่อผมครับ
<laughs> นานแล้วนะ
นะแต่ว่าคือวันนี้นะครับไม่มีใครที่อยู่ที่สามแพร่งอยากจะออกหรอกครับ
อืม
เพียงแต่ว่าพื้นที่ภายในสามแพร่งเนี่ยยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ ตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งที่จะพยายามจะหามาว่าเรามีวิธีการคุยกับชุมชนไหมให้เขาสามารถจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เพราะว่าหลายคนก็ไม่อยากจะออกแล้วก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ซะด้วย
อืม
นะกลับกลายเป็นโกดังเก็บของหรือแปลว่าปิดตายไว้
อ๋อมันยังใช้พื้นที่บางคนก็ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แต่ก็หวงที่ตรงนั้นไม่ยอมออกหรอกครับเพราะว่าถ้าใครอยู่ตรงนี้แล้วใครอยากจะไปล่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เช่าต่อไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เช่าแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับชุมชน
ครับ อืม
แล้วกลายเป็นว่าไม่ได้ช่วยให้ชุมชนทั้งหมดเนี่ยเกิดประโยชน์เต็มที่ด้วย
อืม
เนี่ยแล้วคอนเซปต์อย่างมะละกาเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาตรงนี้นะและดึงเนี่ยนะโดยการวาง
อืม
infrastructure กลายเป็นอะไรครับguest house ไหม นะครับหรือเป็นอะไร boutique hotel ไหม
อืม
อยู่ข้างบนได้ เพราะฉะนั้นแนวตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเนี่ยนะครับตัว ใครก็แล้วแต่ไปให้แนวทางกับวิถีกับชุมชน เพื่อให้ก็เกิดแนวคิดว่าเขาจะสามารถจัดการอะไรต่อ
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเบรกหน้ามาพอผมยังมีเรื่องเด็ดๆถามท่านรองอีกเยอะเลย
อืม
โดยเฉพาะโรงละครปรีดียาลัย
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันช่วงหน้าครับ